อุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์มาหาฉันถึงที่นี่เนี่ย คิดว่าคงเป็นธุระสำคัญสินะ
ผมไม่รู้นะที่คุณมาโพชัยอะ เป็นเรื่องงานจริงๆหรือว่าแค่ข้ออ้าง
ข้ออ้างอะไร
ก็ข้ออ้างที่ต้องการมาอยู่ใกล้ๆจอมไง จอมบอกผมหมดแล้วนะเรื่องคุณอะ ถ้าคุณตั้งใจกลับมาหาจอมจริงๆอะ อย่าหวังเลย เพราะผมจะไม่มีวันปล่อยจอมให้กับคุณ
แล้วทำไมน้องถึงคิดว่าถ้าน้องไม่ยอมปล่อยจอมแล้วพี่จะดึงจอมกลับมาหาพี่ไม่ได้ล่ะ
ก็เพราะว่าจอมชอบผมไง
เมื่อก่อนจอมก็เคยชอบพี่ ตอนนี้จอมก็ยังชอบพี่อยู่ พี่ว่าจอมเขาอาจจะแค่หลงน้อง แต่ถ้าถึงเวลาที่จอมต้องตัดสินใจจริงๆอ่ะ พี่เชื่อว่าจอมจะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด นั่นก็คือพี่
คุณมันแค่คนเห็นแก่ตัว
ว่าไงนะ
จอมไปญี่ปุ่นแค่ไม่กี่เดือน คุณก็ไปทำผู้หญิงท้อง แล้วก็มาโทษว่าต้นเหตุเป็นจอมที่ทำให้คุณเหงา แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักจอม คุณมันแค่รักตัวเอง คุณแค่อยากให้ตัวเองมีความสุข ถ้าแบบนี้ไม่ได้เรียกเห็นแก่ตัวจะเรียกว่าอะไร
มันจะมากไปแล้วนะเด็กอย่างนายจะไม่รู้เรื่องอะไร
ถึงผมจะเด็กกว่าคุณ แต่ความรักที่ผมมีให้จอม ผมมั่นใจเลยนะว่ามันไม่น้อยกว่าคุณแน่ ผมมาที่นี่เพื่อบอกว่า ผมจะปกป้องจอม ให้ห่างจากคนที่เห็นแก่ตัวแบบคุณ
ได้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจอมจะเลือกใคร
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ